สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอมาทำคลิปนี้ก็คือเบื้องบนอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ มาดูสารจากเบื้องบนนะคะ ว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณ แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณจากสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ช้อนสองคันนะคะ แล้วก็มีกีตาร์ด้วย มีขนนก2 2 2เลย ขนนก2ช้อน2คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตักตวง การเก็บเกี่ยวนะ การเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เสียงเพลงมีส่วนช่วยในการทำให้คุณได้มีความสุขในการใช้ชีวิตได้ หรือคุณเป็นคนที่มีเสียงเพลง เป็นนักดนตรีก็ได้นะ นักดนตรีส่งต่อเสียงเพลงให้กับผู้คนให้เขาได้มีความสุข คุณได้กุญแจดอกสำคัญ คุณได้ keyword ในการใช้ชีวิต คุณเก็บ keyword ในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนเก็บเกี่ยวความรู้อยู่ได้ตลอดเวลา ความรู้ของคุณเพิ่มพูนอยู่ตลอดในตอนนี้ แล้วก็คุณก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบสื่อสารนะ เป็นคนที่ส่งสาร เป็นคนที่เป็นสื่อกลาง เป็นผู้ส่งสาร ไม่ว่าจะรูปแบบใด ๆ ให้กับผู้คน ให้เขาได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ให้เขาได้มีแสงสว่าง ให้เขาได้ออกจากความมืดมิดได้นะ คุณเป็นหนึ่งในคนที่ส่องแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วมาดูจากไพ่สำรับนี้นะคะ สัก3ใบเหมือนเดิมนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ คุณได้8เหรียญแล้วก็5ดาบ เอ้ย5ไม้เท้า8เหรียญกับ5ไม้เท้า ในการทำงานของคุณแม่หมอเห็นถึงการที่ว่ามีผู้คนเนาะ มีผู้คนหลายๆคนที่มีความเห็นต่าง แต่คุณก็ทำมันไปเรื่อยๆ คุณก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร เห็นต่างก็ไม่เป็นไร ก็พยายามอดทน พยายามภาคเพียรในการทำอาชีพหรือสิ่งที่คุณรักนี่แหละ 5ถ้วย 5ถ้วย6เหรียญ แล้วก็1ไม้เท้า 5ถ้วย6เหรียญ แล้วก็1ไม้เท้า คุณเป็นคนแกร่ง แม่หมอเห็นถึงจิตใจของคุณแล้วคุณเป็นคนแกร่งมากๆ คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอๆ คุณพยายามอัปเกรดตัวเองอยู่เสมอๆ ไม่ให้ตัวเองแบบเข้าสู่พลังงานลบแบบไม่ชอบให้ตัวเองทุกข์ ถึงแม้บางครั้งอะมันจะแวบเข้ามานะ บางครั้งมันจะแวบเข้ามาบ้างไอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้คุณเสียใจมันจะแวบเข้ามาบ้าง แต่คุณก็ทำให้มันดีขึ้นนะ คุณก็ทำให้มันดีขึ้นเสมอๆ คุณก็ดึงตัวเองจากสภาวะแบบนั้นน่ะมาได้เสมอๆ แม่หมอถึงบอกว่าคุณเก่งไง คุณพยายามที่จะดึงตัวเองและพยายามที่จะช่วยให้ตัวเองได้มีความสุขมากขึ้น ได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นมี passion ในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น และคุณก็เปิดรับผู้คนหรือกลุ่มคนหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เขาพยายามที่จะช่วยคุณ หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลหรือเบื้องบนเนี่ยตอนนี้เขาพยายามที่จะช่วยคุณอยู่นะมีไพ่6เหรียญเป็นไพ่ของการช่วยเหลือเป็นไพ่ของการเกื้อหนุนคุณก็เปิดรับคุณก็ยอมรับว่าถ้ามีสารอะไรส่งมาถ้ามีคลิปอะไรหรือถ้าเห็นข้อความใดที่มันทำให้คุณได้แบบ เหมือนใจฟู เหมือนรู้สึกสั่นสะเทือนเหมือนรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันใช่เลยข้อความนี้มันน่าจะเป็นของคุณจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่กังขาเลยว่า เอ้ยคนตั้งหลายคนจะมาตรงกันได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยคุณไม่ได้กังขาคุณแค่รู้สึกว่ามันคือข้อความของคุณจริงๆ อันนี้แม่หมอขอนอกเรื่องนิดนึงเพราะแม่หมอไปเห็นคลิปคลิปนึงนะ เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อของเขาเสียตอนเขาอายุ14หรือยังไงแม่หมอไม่แน่ใจนะ แล้วก็เขาก็ส่งข้อความไปที่โทรศัพท์ ถึงพ่อเขาว่าพ่อเขาคิดถึงเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงเขาบ้างไหมส่วนเขาว่าคิดถึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็โอเคก็ไม่มีใครตอบรับอยู่แล้วเพราะพ่อเขาเสียไปแล้วใช่ไหมล่ะแล้ววันหนึ่งเขาก็ไปเข้ามินิมาร์ทเขาจะชอบกินพวกน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นเขาไม่กินน้ำอัดลมเขาไปซื้อน้ำผลไม้แทนแล้วพอเขาซื้อน้ำผลไม้แล้วเขาก็เปิดฝาน้ำผลไม้นั้นมาใต้ฝาน้ำผลไม้นั้นน่ะเขียนว่าคิดถึงมากๆแล้วเขาก็ยังเก็บฝานั้นอยู่เสมอจนกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นานละเขาเอามาเล่าประสบการณ์แล้วก็มีคนมาเล่าต่ออีกทีแล้วแม่หมอก็ไปฟังมาอีกทีแล้วก็อยากจะเล่าต่อให้กับพวกคุณอีกทีนึงว่าการที่ ใครสักคนที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้หรือพลังงานของใครก็ได้ที่เขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ การที่คุณ อยากที่จะสื่อสารกับพวกเขาหรือการที่คุณ อยากจะส่ง คำถามหรือใดๆก็ตามเนี่ย คุณสามารถส่งกระแสจิตกระแสใจของคุณไปได้แล้วไม่มีใครรู้เลยว่าเราจะได้คำตอบมาจากช่องทางไหน พวก เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนหรือจักรวาลเนี่ยเขาพยายามส่งคำตอบมาให้เราเสมอเพียงแค่เราเห็นตรงนั้นหรือเปล่าที่แม่หมอเล่าเรื่องนี้ก็คือว่าในข้อความบางข้อความหรือเราอาจคิดว่ามันบังเอิญก็จริงอ่ะแต่บางครั้งมันไม่มีความบังเอิญ เราจะรู้สึกกินใจด้วยตัวของเราเองเราจะรู้สึกว่านี่แหละ คือคำตอบของเรา หวังว่าคุณจะเข้าใจที่แม่หมอพูดไปนะ มาแล้วมาดูกันนะคะว่าเบื้องบนท่านอยากที่จะ สื่อสารอะไรกับคุณ เบื้องบนอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ เบื้องบนอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ Two of Cups The Emperor สี่เหรียญ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ สิ่งที่แม่หมอเห็นเบื้องบนอยากจะบอกกับคุณ เบื้องบนเนี่ย พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนเนี่ย หกเหรียญเนี่ยท่านอยากช่วยเหลือจริงๆท่านกำลังเข้าสู่กระบวนการการช่วยเหลือคุณอยู่การช่วยเหลือคุณเนี่ย อาจจะมาได้หลายช่องทางมากๆอยู่ที่ความปรารถนาของคุณในตอนนี้นะแล้วก็เป็นพลังงานของ masculine เป็นพลังงานเป็น energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น อย่างที่แม่หมอบอกไปนะ passion น่ะที่ท่านมี passion น่ะเป็นเทพที่เป็นผู้ชายพูดแบบนี้เป็นเทพที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็น อันนี้ใช้วิจารณญาณนะอาจจะเป็นคู่ครองของคุณที่ไม่ได้ลงมาด้วยกันในภพชาตินี้อาจจะเป็นคุณพ่อของคุณ ที่ไม่ได้ท่านที่ท่านไม่ได้อยู่ ในภพชาตินี้กับคุณ ได้อย่างที่แม่หมอเล่าไปเพราะ The Emperor นะขึ้นมาก็เป็นกรณีของคนที่ห่วงใยคุณ เป็นพ่อก็ได้นะเป็นพ่อในหลายภพชาติไหนหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมีพลังของ masculine มากๆอ่ะ มีพลังของความเป็นพระเจ้าในตัวอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นพลังงานแบบนี้พลังงานของ God อ่ะ พลังงานของ God แบบนั้นเลยนะคะ ท่านอยากจะช่วยเหลือท่านกำลังให้การสนับสนุนแล้ว protect แล้วก็ให้การปกป้องดูแลคุณอยู่ ท่านกำลังปกป้องคุณอยู่คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านปกป้องท่านคอย support ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ในตอนนี้ ขอเพียงแค่คุณ มีกำลังใจ ขอเพียงแค่คุณมีกำลังใจสี่เหรียญใบนี้บ่งบอกว่า คุณจะต้องดูแลหัวจิตหัวใจของตัวเองอย่าปล่อยให้ ความกลัว อย่าปล่อยให้ความกลัวมันเข้ามาอยู่ในจิตในใจ เพราะคุณต้องเป็น คุณเป็นบุตรของท่าน อันนี้แม่หมอขอให้ใช้วิจารณญาณนะ คุณเป็นบุตรของท่าน บุตรของคนที่แข็งแกร่งที่สุด บุตรของผู้ที่มีความกล้า อย่ากลัว อย่าปล่อยให้ความกลัวมันมาครอบงำหนักแน่น จงหนักแน่นแล้วก็ใจเย็นให้มากพอกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณจะได้รับโอกาสดีๆบางคนบอกได้เลยนะว่าท่านอาจจะช่วยเหลือในด้านเงิน บางคนเท่านั้นนะ บางคนเท่านั้นท่านอาจจะได้ช่วยเหลือในด้านเงิน ให้คุณได้รับเงินก้อนอ่ะไม่ว่าจะมาในช่องทางไหนนะอันนี้แม่หมอก็ไม่เน้นให้คุณ เสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เน้นนะบางคนไปเสี่ยงโชคแล้วไม่ถูกแล้วก็ ต่อว่าแม่หมออะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันดังนั้นแม่หมอจะไม่เน้นในเรื่องนี้ แต่การเงินหรือเนี่ยไพ่สองใบนี้มันเป็นไพ่ของโชคดีอะ เท่าที่ประสบการณ์ที่แม่หมอเปิดไพ่มานะไพ่6เหรียญกับ1เหรียญเกิดขึ้นอะคุณกำลังจะได้รับโชค คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนคุณกำลังจะได้รับอะไรที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอะไรที่มันดูมีมูลค่ามากๆอ่ะ ท่านจะประทานให้กับคุณแต่แม่หมอไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะต้องบอกไว้ที่นี้ก่อนท่านจะประทานให้กับคุณได้ให้คุณได้มีกำลังใจในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ได้มีทรัพย์ได้มีสิ่งที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีความสบายใจที่สุดในการที่คุณจะอยู่บนโลกใบนี้ บางคนอาจจะบอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่แน่นอนที่สุดสำหรับเพื่อนบางคนที่ต้องการความสบายใจ มันไม่สำคัญก็จริงแต่มันต้องอยู่ในความสบายใจเงินจะต้องไม่ทำให้คุณทุกข์ใจ นี่แหละคือส่วนสำคัญเงินจะต้องไม่ทำให้เราทุกข์ใจ ดังนั้นการที่ไม่ทำให้เราทุกข์ใจคือจะต้องไม่มีปัญหาทางด้านการเงินและการไม่มีปัญหาทางด้านการเงินมันก็มีหลากหลายช่องทางมากๆเราไปสร้างเหตุเราไปรู้เหตุปัจจัยว่าเหตุปัจจัยใดที่จะไม่ให้คนมีปัญหาทางด้านการเงิน คือเรื่องอะไร คุณจะต้องถ้าคุณได้รับส่วนนี้ มาแล้วนะสมมติคุณได้รับเงินสักก้อนหนึ่งมาแล้วเนี่ยหรือใดๆก็ตามคุณจะต้องบริหารให้ดี ไม่งั้นมันในพริบตาถ้าเราไม่รู้จักบริหารเพราะอะไรรู้ไหม เพราะภาชนะของเราไม่ถึงพร้อม เหมือนน้ำร้อนที่เราจะชงกาแฟแต่เราดันไปใส่แก้วพลาสติก มันก็ละลายกาแฟเราก็ไม่ได้กินน้ำร้อนนั้นก็ละลายก็คืออันเนี้ยคือภาชนะมันไม่ถึงพร้อม ดังนั้นภาชนะของคุณต้องถึงพร้อมคุณถึงไม่มีปัญหาทางด้านการเงิน แม่หมอเคยบอกว่าหลายๆคลิป ในหลายๆคลิปเพราะเดี๋ยวแม่หมอจะบอกในเรื่องนึงก็คือ คนที่วิกฤตการณ์ของโลกใบนี้นะโลกใบนี้มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดวิกฤต เศรษฐกิจมันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้มีความเดือดร้อนเลยคือคนที่เขาไม่มีหนี้สินอันนี้แม่หมอขอบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าโอ้โหคนมีหนี้สินจะผิดนะไม่ใช่เพราะตัวแม่หมอเองก็ผ่านกระบวนการนี้มาแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่มีกระบวนการนี้เราก็จะไม่มีทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ขอให้คุณจบ มีวาระการจบของหนี้สินน่ะแล้วพยายามไม่สร้างต่อนี่คือเหตุปัจจัยที่เราจะไม่เดือดร้อนเลย ในอนาคต มีได้เราก็คือจบในกระบวนการของสิ่งที่มีตรงนั้นสมมติว่าเราต้องผ่อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรก็อยู่ในกระบวนการของเขาตรงนั้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของเรา นะแม่หมอไม่ได้ห้ามให้คุณเป็นหนี้นะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้มันจบอยู่ตรงแค่ความจำเป็นจริงๆอะไรที่มันสร้างหนี้จากความไม่จำเป็นตรงนั้นไม่ได้ ตรงนั้นนะตัดไปก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นคือตัดไปก่อนเอาส่วนที่จำเป็นจริงๆเอาส่วนที่จำเป็นจริงๆนะคะเพื่อให้ความสบายใจของเราเพื่อให้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราขาดแคลนทำไมชีวิตฉันไม่ดีทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ นั่นคือแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาไม่ได้ ร่ำรวยที่สังคมบอกว่าร่ำรวยแต่เขามีความสุขนี่คือคนรอบตัวของแม่หมอรอบตัวของแม่หมอที่เขายังใช้ชีวิตประจำวันยังค้าขายยังอะไรอยู่แต่เขาเลือกที่จะไม่มีหนี้แต่เขาก็ มีความสุขในเฉพาะตัวของเขานะแม่หมอว่าการมีความสุขที่แบบว่าในสมฐานะของเราเนี่ย ก็ยังดีกว่า เรามีความทุกข์ บนภาพลักษณ์ที่ให้คนอื่นมองว่าเราแบบเลิศเลอ perfect ตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญที่คุณจะต้องหันกลับมาคิดอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่แม่หมอพูดไปท่านก็คงอยากให้พูดด้วยนั่นแหละนะท่านก็คงอยากให้พูดด้วย แล้วมาดูท่านอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกคะ ท่านรักคุณนะ อย่างที่บอกไปท่านรักคุณ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่ว่า ท่านจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะแต่ท่านมีเมตตากับคุณมากๆ The Hangman เบื้องบนท่านอยากจะบอกอะไรอีกคะ10ไม้เท้า7ไม้เท้า7ไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือถ้วย แล้วก็ The Star The Star ใต้สำรับเป็น7ดาบ ในสิ่งที่ท่านอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกก็คือ คุณ สภาวะของคุณเนี่ยหรือชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า คุณ จะมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ บางคนอาจจะมองว่าบททดสอบหรือจะมองด้วยเรื่องของ กรรมหรืออะไรก็ได้นะ แม่หมอก็จะห้ามไม่ได้แต่แม่หมอจะเรียกว่ามันเป็นบททดสอบแล้วกันเพราะว่าถ้าเรียกว่า กรรม เราจะรู้สึกหดหู่ใจแต่ถ้ามันเป็นกรรมแล้วคุณไม่รู้สึกหดหู่ใจคุณรู้สึกว่าใช้ซะใช้ซะอย่างเงี้ยแม่หมอก็เคยคิดว่ามันเป็นกรรมแต่ก็ใช้ซะใช้ซะให้หมด แม่หมอก็คิดได้แบบนั้นแต่ถ้าเราเรียกว่าบททดสอบเนี่ยเราจะทำข้อสอบแล้วผ่านมันไปให้ได้ไม่ให้มันกลับมาเป็นอีกไม่ให้กลับมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนั่นคือการที่เราคิดว่าตอนนี้มันเราเจอบททดสอบอยู่นะ มันก็เป็นส่วนดีมันก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งเราอย่าแพ้จิตใจของเราแล้วกัน เพราะยังไงถ้าเรารู้สึกไม่อยากเจอเวรกรรมไม่อยากเจอบททดสอบยังไงพวกเราทุกๆคนต้องเจอเพราะลงมาบนโลกใบนี้เนี่ย ลงมาบนโลกมนุษย์เนี่ยเราจะต้องเจอบททดสอบกันทุกคนแตกต่างกันออกไปมากน้อยแตกต่างกันออกไปแต่โชคชะตาของคุณบอกได้เลยว่าคุณจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นสักนิดสักหน่อย สักนิดสักหน่อยแต่การเหนื่อยของคุณนะคุณเชื่อได้เถอะคุณเก็บแต้มคุณเก็บแต้มไปตลอดไม่เหมือนคนอื่น เยอะกว่าคนอื่นแต่ภูมิปัญญาของคุณถูกเก็บจากสถานการณ์นั้นๆเสมอๆจริงๆเป็นแบบนั้นคุณจะได้บรรลุ บางอย่างที่คุณต้องการในอนาคต กับเหตุการณ์ที่คุณเจอ คุณจะเสียน้ำตากับเหตุการณ์นั้นคุณจะเหนื่อยมากมายกับเหตุการณ์นั้นก็ตาม แต่ เมื่อคุณผ่านไปได้แล้วเหมือนคุณได้เก็บแต้มได้เก็บคะแนน ได้เก็บ เขาเรียกว่าการได้พิชิตเลเวลของตัวเองให้มันสูงขึ้น ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เท่ากับคุณได้รับเสื้อเกราะ ได้รับอาวุธอยู่ตลอดในระยะเวลาที่คุณเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาหรือเจอเหตุการณ์ใดๆทำให้คุณเติบโตขึ้นแบบแข็งแกร่งขึ้นน่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้คุณได้เสื้อเกราะกันกระสุนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้คุณได้มีอาวุธในการต่อสู้อะไรแบบนี้แม่หมอจะเปรียบเทียบเลย ทุกเหตุการณ์คุณไม่เสียเปล่าคุณจะได้อะไรจากเหตุการณ์นั้นเสมอๆเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ปล่อยผ่านหรือบางเหตุการณ์คุณรู้ด้วยซ้ำว่าฉันเจอเรื่องนี้มันคือบททดสอบ ฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับฉันมันต้องการให้ฉันรู้อะไรนี่แหละคือตัวคุณท่านบอกว่านี่แหละคือตัวคุณ อย่าหวั่นไหว อย่าหวั่นไหวกับสถานการณ์หวั่นไหวได้นะหวั่นไหวได้เซนซิทีฟได้แต่ก็ดึงตัวเองกลับคืนมาให้ความหวังกับตัวเองอยู่เสมอๆให้กำลังใจตัวเองเสมอๆคุณพกกำลังใจมาด้วย คุณเชื่อไหมหมอไหมว่าพวกเราพกกำลังใจมาด้วยไม่ได้จากคนอื่น จากตัวของเราเอง ความแข็งแกร่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เรามองหน้ากระจก ในจิตในใจของเราบอกเสมอว่า เธอต้องสู้ ถึงแม้น้ำตาจะไหลถึงแม้จะหดหู่ใจขนาดไหนก็ตามแต่ข้างในของคุณอยู่กับคุณเสมอ ดังนั้น ไม่มีใครกอดตัวเอง ไม่มีใครปลอบใจตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือจากข้างในของตัวของคุณเอง ในสิ่งที่ท่านบอก คุณจะเป็นดาวเด่นคุณจะเป็นแสงสว่าง ในอนาคตข้างหน้า คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในสายอาชีพของคุณแน่นอน คุณจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ ที่ผู้คนต่างเข้ามาหาคุณเพื่อ ให้คุณได้ช่วยบอกทางเขาหน่อย ว่าเหตุการณ์นี้คุณผ่านมาได้ยังไง คุณเติบโตมาได้ยังไงคุณจะเป็นคนที่ช่วยบอกคนอื่นเขาจากประสบการณ์ของคุณ โดยที่คุณไม่ได้ ใช้ชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ อายุมากแล้วไม่มีประสบการณ์อะไรบอกคนอื่นเลยไม่ใช่คุณแน่นอน คุณจะเป็นคนบอกคนอื่นเขาได้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละชีวิต มันเป็นแบบนี้แหละเธอต้องผ่านมาให้ได้แบบนี้นะ ไม่ใช่แค่บอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละชีวิตแล้วก็ให้เขาไปผจญภัยเองอะไรอย่างนั้นแต่คุณจะหยิบกุญแจดอกสำคัญให้กับคนอื่นได้ด้วย จากการที่คุณรู้แล้วว่าทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณกุญแจมันอยู่ตรงไหน นั่นแหละคือส่วนที่คุณเป็นนั่นแหละคือส่วนคือเขาเรียกว่าสิ่งที่มัน ถูกกำหนดไว้แล้วในโชคชะตาของคุณ พยายาม ออกจากความรู้สึกที่ตัวคุณไม่ต้องการให้ได้ เพราะคุณสังเกตว่าถ้าความรู้สึกใดที่คุณไม่ต้องการอ่ะ คุณจะรู้สึก หนัก คุณจะรู้สึกหดหู่ คุณจะรู้สึกหมดพลัง ดังนั้นออกจากความรู้สึกนั้นมุ่งหน้าสู่ความรู้สึกดีๆนะคะ ขออีก3ใบ ท่านอยากจะบอกอะไรอีก3ใบ ราชินีถือดาบ ราชินีถือดาบ8เหรียญ แล้วก็ ราชาถือเหรียญ ชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดท ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดทคือการ transform ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การ transform การเติบโต การลอกคราบ ทุกครั้งทุกสถานการณ์คุณเติบโตเสมอ คุณจำเอาไว้นะ คำพูดคำนี้แม่หมอพูดอยู่เสมอๆ ให้คุณเข้าใจเลยว่าทุกสถานการณ์มันที่มันเกิดขึ้นกับคุณทำให้คุณได้เติบโตนะคะ คุณเป็นราชินีถือดาบ คือคนที่ชัดเจนกับตัวเอง คือคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะพยุงตัวเอง กล้าที่จะบอกกับตัวเองต้องการอะไร นั่นคือส่วนที่คุณจะต้องกล้าบอกกับตัวเอง แม่หมอจะให้คุณพูดกับกระจกนี่แหละ เพราะมันเห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะต้องกล้าที่จะบอกตัวเองหน้ากระจก ถ้าคุณยังไม่กล้าที่จะบอกสิ่งที่คุณต้องการหน้ากระจกกับตัวเอง แสดงว่าคุณยังไม่ได้เปิดรับสิ่งนั้น คุณถึงยังไม่ได้สิ่งนั้นสักทีนึง ท่านอยากจะให้คุณกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไร บอกกับตัวเองในทุกๆวัน บอกกับตัวเองจนมันซึมเข้าไปในจิตในใจว่าฉันต้องเป็นคนแบบนี้ ฉันต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ แบบนี้ แบบนี้ พอมันซึมเข้าไปตรงนั้นปุ๊บ คุณจะไม่มีข้อ เขาเรียกว่า ขัดข้องใจ ใดๆเลย คุณจะทำในทุกๆวันแบบ มีความสุข ทำอาชีพของคุณ ทำในสิ่งที่คุณรักแบบมีความสุข ไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น คุณจะทำมันด้วยความภาคเพียร แล้วสิ่งนี้แหละ มันจะสร้างเงินให้กับคุณ มันจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คุณจะเป็นราชาถือถ้วย เอ้ย ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญคือคนที่อุดมสมบูรณ์ คนที่มั่งคั่ง คนที่ พรั่งพร้อม มั่นคง ที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งที่พึงจะมีได้ เศรษฐี ถ้าเกิดคำว่าเศรษฐียังแสลงใจอยู่ ถามตัวเองว่าทำไม คำว่าเศรษฐียังแสลงใจ เรารับไม่ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย ต้องถามตัวเองนะ เพราะถ้าในใจเราลึกๆ เรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่ถึงคำว่าเศรษฐี คำว่าใครบอกว่าเศรษฐีเข้ามาแล้วเรายังแสลงใจ ดังนั้นเราจะโหยหาความมั่งคั่งไม่ได้เลย เราจะต้องเปิดรับและยอมรับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคำว่าเศรษฐีนี่มันโอ้ใกล้ตัวมากๆเลย แสดงว่าคุณเปิดใจยอมรับกับความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์แล้ว แล้วสิ่งนั้นแหละจะเข้ามาหาคุณ เพราะภาชนะของคุณถึงพร้อม เพราะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคุณไม่ได้มีข้อกังขาใดๆ นั่นคือตัวตนของคุณนั่นคือสิ่งที่ท่านอยากจะบอก นั่นคือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกและท่านก็รู้ด้วยว่าคุณต้องการอะไรในใจ เพียงแค่คุณเปิดรับเพียงแค่คุณยอมรับให้ได้ว่าคุณต้องการจริงๆ คุณต้องการมันจริงๆ พลังงานของคุณจะได้ลิงก์ กับเบื้องบน ส่งถึงเบื้องบนว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆบางคนต้องการความมั่งคั่งฉันต้องการความร่ำรวยจริงๆแต่ไม่กล้าที่จะบอกตัวเองหน้ากระจกด้วยซ้ำว่าเธอเป็นคนที่ร่ำรวย ตรงนี้มันก็ย้อนแย้งเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่ง ความต้องการจริงๆออกไปดังนั้นคุณจะต้องกล้าบอกว่าฉันจะเป็นคนที่ร่ำรวยฉันจะเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ฉันจะไม่เดือดร้อนเรื่องใดๆเลยถ้าเรากล้าที่จะบอกแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นคือการเตรียมพร้อมภาชนะที่ดี เตรียมพร้อมในสิ่งที่เตรียมพร้อมไว้รอรับสิ่งที่คุณต้องการ นะคะในวันนี้เบื้องบนท่านก็อยากจะบอก กับคุณประมาณนี้นะเดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ Oracle นะคะสำหรับนี้ เพิ่มเติมให้คุณสัก3ใบนะ บอกได้เลยนะ คุณต้องเป็นคนที่อึด มากกว่าคนอื่น อดทนมากกว่าคนอื่น คำว่าอดทนมากกว่าคนอื่นอึดมากกว่าคนอื่นอย่าไปวัดอย่าไปบอกว่าคนอื่นเขาวาสนาดีจังอะไรแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปวัดแต่การที่คุณจะต้องผ่านอะไรที่มันเหนือชั้นกว่าคนอื่นน่ะคุณเข้าใจไหม คือเราจะต้อง คนที่เขาพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์หรือใดๆอ่ะ อย่างพวกเราเนี่ยเราก็มองว่าเขาเก่งใช่ไหมเป็นเพราะอะไรเขาถึงเก่งเป็นเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนั้นเป็นเพราะอะไรเขาถึงอึดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะเขาฝึกมาดีเป็นเขาเจอสภาพเขาเคยไปแล้วเขาเคยฝึกซ้อมแล้วไม่รู้กี่ครั้งไม่รู้กี่ปีเขาถึงไปพิชิตได้เขาเตรียมพร้อมร่างกายเขานู่นนี่นั่นทุกอย่างเขาฝึกซ้อมทุกอย่าง นั่นแหละคือส่วนสำคัญของคนที่จะประสบความสำเร็จคือเขาไม่ได้แบบฟุกไง เราคิดว่าเขาไปปีนเขาเราไปปักธงยอดเขาที่สูงที่สุดเนี่ยเป็นเพราะเขาฟุก เป็นเขาโชคดีเป็นเพราะเขาวาสนาดีมันไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเป็นในสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคุณจะไปปักธงแห่งความสำเร็จของคุณน่ะได้จากประสบการณ์อย่าท้อแท้กับประสบการณ์ของตัวเองอย่าท้อแท้กับสิ่งที่ตัวเองเจอถึงแม้มันจะหนักมันจะเหนื่อยแต่มันทำให้คุณแกร่งขึ้นมันทำให้คุณเก่งขึ้น มันคือสิ่งที่ติดตัวคุณมาด้วย และสิ่งสำคัญที่สุดคุณจะต้องปลดพันธนาการในเรื่องของ ความรู้สึกที่ด้อยค่าตัวเอง ความรู้สึกที่เหนื่อย ใจเหลือเกินความรู้สึกที่หุ้ยทำไมชีวิตฉันมันยากลำบากขนาดนี้ปลดพันธนาการตรงนี้เสีย บอกกับตัวเองเลยว่าฉันมาเพื่อยิ่งใหญ่ ฉันมา เพื่อเป็นคนที่ทรงคุณค่าที่สุด ในโลกใบนี้เพราะฉันมีคนเดียวในโลกใบนี้ ฉันคือมนุษย์คนเดียวที่จิตวิญญาณเนี้ยมีจิตวิญญาณเดียวหน้าตาเนี้ย ฉันจะยิ่งใหญ่ที่สุด ในรูปแบบของตัวเอง อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าไปเปรียบเทียบกับใครจริงๆแม่หมอบอกแบบนั้นเพราะคุณต้องกล้าพูดว่าคุณจะทรงอิทธิพลที่สุด ในสายงานของคุณคุณจะต้องกล้าพูดแบบนี้คุณจะทรงอิทธิพลที่สุด ในครอบครัวของคุณเพราะคุณจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่สุด โดยที่ใครไม่มีข้อกังขาในตัวของคุณเลยในความเก่งในความสามารถของคุณ นั่นแหละคือส่วนสำคัญ การที่คุณจะไป ปักธงบนยอดเขาที่สูงที่สุดได้คุณต้องมีความมั่นใจว่าคุณทำได้นั่นเป็นส่วนสำคัญคุณต้องมั่นใจว่าคุณทำได้ปลดพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างที่ความล้มเหลวทุกอย่างอ่ะ ฉันทำไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปคิดเลยนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันสูญเสียไปแล้วใดๆก็ตามเริ่มต้นใหม่ เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่กันได้ทุกวัน นั่นคือส่วนสำคัญนั่นคือโอกาสเราได้โอกาสกันทุกวันมันไม่มี เขาเรียกว่าหมดโอกาสแล้วไม่มีอายุขนาดนี้หมดโอกาสแล้วไม่มี เพียงแค่เราคิดเอาเองเฉยๆว่ามันหมดโอกาสแล้ว ลองกล้าท้าทายชีวิตตัวเองกล้าท้าทายประสบการณ์ของตัวเอง ลองคิดเจ้ามันน่าสนุก มันน่าสนุก แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นอะที่แม่หมอพูดแบบเนี้ย คุณรับได้ เพราะคุณเก่งอะคุณเก่งคุณเก่งเบื้องบนบอกคุณเก่งคุณเก่งใส่ไปเลยคนคนนี้อัดเต็มจัดเต็มไปเลยพูดไปเลยปลุกเขาไปเลยเดี๋ยวเขาขึ้นมาเอง เบื้องบนบอกแบบนี้และแม่หมอก็เชื่อได้ว่าคุณ หลังจากฟังคลิปนี้คุณก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามา คุณกล้าที่จะเผชิญหน้าคุณเป็นนายตัวเอง มันเป็นเวอร์ชั่นของคุณจริงๆมันเป็นส่วนที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆท่านอยากจะบอกแบบนี้นะ เบื้องบนท่านอยากจะสื่อสารกับคุณแบบนี้ว่าคุณเป็นคนเก่ง ถ้าคุณเป็นบุตรของท่านท่านเป็นคนที่ สุดยอดแล้วอะดังนั้นบุตรของท่านก็ต้องสุดยอดด้วย ถ้าคุณเป็นคนของท่าน เป็นพลังงานที่ท่านต้องดูแลคุณก็ต้องเป็นพลังงานเดียวกับท่าน ท่านถึงจะลิงก์กับคุณได้มากขึ้น คือต้องแข็งแกร่งต้องเข้มแข็ง นั่นคือตัวตนของคุณนะคะวันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ